ด่วนล็อกดาวน์เกาะล้าน
รู้ยังรู้ยัง อืมใครอยู่เกาะล้านวันนี้เก็บเสื้อผ้าให้ทันนะเขาจะตะเพิดออกจากเกาะล้านแล้วเนี่ยเขาจะให้ออกให้หมดนักท่องเที่ยว
หมายถึงคนต่างถิ่นจะเอาจะเคลียร์ออกเลยเหรอ
ใช่คือถ้ามีนักท่องเที่ยวเขาจะขอความร่วมมือให้เคลียร์ออกด้วยในขณะที่คนจะไปก็เบรกไม่รับนี่
เอาเอาเอาคนต่างถิ่นออกด้วยเหรอเอานักท่องเที่ยวออกด้วยนะ
ใช่ค่ะ ให้เคลียร์นักท่องเที่ยวออกทั้งหมดภายในวันที่สี่มกราคมแปลว่าอะไรคะ
ก็ภายในวันนี้
ก็สี่ไงถึงบอกไงวันนี้เก็บของให้ทันนะคะ
คือคือคือก็ตั้งแต่วันนี้แล้วล่ะมันเข้าไม่ได้ส่วนคนที่เข้าไปแล้วเนี่ย
เขาจะเคลียร์ออก
เขาก็ขอให้ออกภายในวันนี้ด้วย
แล้วจะไปไหนเนี่ยนักท่องเที่ยว
ก็ก็ไม่รู้สิ
มากรุงเทพเหรอคะ
สงสัยต้องคืนเงินกันแหลกลานเลยมั้ง
เออก็เนี่ยแหละเขานี่ไงข้อแรกเลยอ่ะรีสอร์ทต่างๆขอให้เคลียร์นักท่องเที่ยวออกให้หมดสี่มกราคม และงดรับนักท่องเที่ยวชุดใหม่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
แม้กระทั่งคนในพื้นที่เองนะเกาะล้านนะฟังให้ดีนะแม้กระทั่งคนในพื้นที่เองนะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ควบคุมการเข้าออกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นตรวจบัตรติดสติ๊กเกอร์มีบัตรประชาชนคนต้องเดินทางคุณต้องเอาบัตรประชาชนไปติดสติ๊กเกอร์นะ
ต้องพกนะต้องพกนะ
ไม่มีสติ๊กเกอร์นี่ถือว่าคุณเป็นคนต่างถิ่นนะ
ต้องพกนะ ต้องพกนะ
แล้วไม่เท่านั้นนะเขาบอกคนในพื้นที่เนี่ยเขามีเคอร์ฟิวในพื้นที่เขานะสี่ทุ่มถึงตีห้าห้ามออกนอกเคหสถาน
หมายถึงคนบนเกาะ
ใช่บนเกาะนี่ไงข้อ สี่จุดสาม เขาชัดเจนห้ามออกนอกเคหสถานสำหรับประชาชน เข้มมาก
ใครที่ได้รับอนุญาตให้ยังอยู่บนเกาะล้านได้นะก็มีไฟล์บังคับก็มีมาตรการที่จะต้องปฏิบัติจะต้องปฏิบัติปฏิบัติตัวอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้เยอะแยะกันไปหมดนะฮะ
ที่หนักกว่านั้นคืออะไรไหมหาบเร่แผงลอยคนขายลอตเตอรี่จากฝั่งพัทยาเข้าพื้นที่เกาะล้านโดยเด็ดขาดห้าม
ห้ามเลย
ห้ามโดยเด็ดขาดไปขายลอตเตอรี่ไม่ได้
หาบเร่แผงลอยหาบเร่แผงลอยคนคนคนขายหวย
ที่จะไปขายของอ่ะ
จากฝั่งพัทยาเข้าไปไม่ได้
ไม่ให้
แล้วก็ที่ที่สำคัญนะไปรษณีย์ขนส่งเอกชน ให้นำจ่ายจดหมายหรือพัสดุที่ท่าเรือหน้าบ้านเท่านั้น
เขามีจัดเตรียมสถานที่ให้
ณสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ให้
ไม่ใช่อยู่ๆคุณจะทะเลทะล่าเดินไปส่งแต่ละที่ไม่ได้นะ
ฟังให้ดีนะรถเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยจากพัทยาเนี่ยข้ามไปที่เกาะล้านไม่ได้นะ
อืม
อ่าจบจบจบ
งดให้บริการเด็ดขาด
ทีนี้ทีนี้ขณะที่ทาง
เดี๋ยวบอกก่อนห้าถึงยี่สิบมกรานะอ่าเดี๋ยวจะตกใจห้าถึงยี่สิบมกรา
ห้าถึงยี่สิบมกราคมโอเค
ย้ำห้าถึงยี่สิบมกราค่ะ